สวัสดีครับชุมชนอุดมสุขบ้านทุ่งศรีอำเภอลงกวางจังหวัดแพร่ผมธีรวัฒน์ตวิกาผู้ใหญ่บ้านทุ่งศรีครับ สำหรับชุมชนทุ่งศรีของเราครับดำเนินกิจกรรมขับเคลื่อนภายใต้แนวทางปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงดำเนินกิจกรรมมาอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะเรื่องน้ำครับน้ำคือปัจจัยสำคัญและมันคือปัญหาใหญ่ปัญหาหลักของหมู่บ้านเมื่ออดีตซึ่งเดิมทีเนี่ยเราเคยเป็นคลองส่งน้ำธรรมชาติทำให้พี่น้องชาวบ้านพี่น้องเกษตรกรเนี่ยต้องเสียค่าใช้จ่ายต่อไร่เนี่ยในอัตราที่สูงประมาณสามร้อยบาทต่อไร่หลังจากที่เราได้พัฒนามาอย่างต่อเนื่องจนวันนี้เราสามารถติดตั้งระบบส่งน้ำด้วยพลังงานไฟฟ้าได้จึงสามารถลดต้นทุนได้มากขึ้นชาวบ้านเสียค่าใช้จ่ายในอัตราไร่ละ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทและที่สำคัญที่สุดคือเราสามารถทำการเกษตรได้ตลอดปีเมื่อน้ำมีความมั่นคงจึงส่งผลทำให้พืชผลผลิตมีความมั่นคงพืชผลผลิตมีคุณภาพที่ดีขึ้นทำให้ตอบโจทย์และแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องชาวบ้านได้แล้วนอกจากนี้ครับวันนี้จึงมีคณะกรรมการในการบริหารจัดการน้ำเกิดกติกาสังคมเกิดระเบียบกลุ่มองค์กรขึ้นสมาชิกที่ไม่เผาแล้วก็มอบฟางให้กับหมู่บ้านก็จะได้รับค่าใช้จ่ายต่อไร่ที่ต่ำลงก็ถือว่าเป็นแนวทางร่วมกันที่สนับสนุนในเรื่องของการจัดการสิ่งแวดล้อมให้ปลอดจากการเผาอีกทางหนึ่งครับแล้วนอกจากนี้ครับวันนี้เราพูดถึงเรื่องของการลดต้นทุนทางการเกษตรยังส่งผลในเรื่องของการลดต้นทุนของกลุ่มกิจกรรมอาชีพต่างๆจากการที่เราไม่เผาและเรามอบฟางให้กับหมู่บ้านก็เกิดกลุ่มอาชีพในการอัดฟางก้อนขายให้กับกลุ่มคนเลี้ยงโคกลุ่มคนเลี้ยงโคก็ลดต้นทุนในเรื่องของการจัดการอาหารในการเลี้ยงทำให้เรามีต้นทุนในการผลิตที่ต่ำและนอกจากฟางจะอัดก้อนไปขายให้กับกลุ่มคนเลี้ยงโคแล้วยังสามารถนำมาหมักทำปุ๋ยโดยใช้ระบบปุ๋ยหมักระบบเติมอากาศของหมู่บ้านเกิดเป็นการลดต้นทุนการใช้สารเคมีการใช้ปุ๋ยเคมีด้วยอีกทางหนึ่งและนอกจากนี้เราก็นำมูลโคไปเลี้ยงไส้เดือนซึ่งผลผลิตจากไส้เดือนก็จะได้มูลไส้เดือนแล้วก็น้ำหมักมูลไส้เดือนก็เป็นการเชื่อมโยงกับกลุ่มปลูกผักไม่ว่าจะเป็นกลุ่มวิสาหกิจผลิตพืชอาหารปลอดภัยก็จะนำพวกมูลโคมูลไส้เดือนปุ๋ยหมักต่างๆเหล่านี้ครับไปใช้ในการผลิตพืชอาหารปลอดภัยสำหรับทุ่งศรีเราวันนี้ครับเราได้เปิดเป็นศูนย์การเรียนรู้ชุมชนมากกว่าสิบฐานการเรียนรู้ซึ่งมีทั้งฐานในเรื่องของการส่งเสริมอาชีพและมีฐานในเรื่องของภูมิปัญญาท้องถิ่นและที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือวันนี้เรามีการส่งต่อแนวคิดดีๆให้ลูกหลานได้มาสัมผัสเรียนรู้ในกิจกรรมในวิถีชีวิตกิจกรรมกลุ่มอาชีพต่างๆและรวมถึงวิถีวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามมีการเรียนรู้ทั้งจากคนภายในของเราเองเยาวชนลูกหลานแล้วก็เปิดให้เป็นสถานที่ศึกษาดูงานเปิดรับคณะจากภายนอกได้เข้ามาเรียนรู้จากการดำเนินกิจกรรมของศูนย์การเรียนรู้อย่างอย่างต่อเนื่องเรามีความคาดหวังว่าทุ่งศรีจะเป็นหมู่บ้านแห่งการเรียนรู้แล้วก็เป็นการเรียนรู้ของทั้งคนในชุมชนเองของเยาวชนลูกหลานเองแล้วก็เพื่อเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ของทุกคนด้วยครับและนอกจากนี้นะครับเรายังมีผลิตภัณฑ์ชุมชนจากผลผลิตของในชุมชนของเราเองกลุ่มอาชีพต่างๆได้นำผลิตผลชุมชนเนี่ยไปสร้างมูลค่าเพิ่มจากการ สร้างผลิตภัณฑ์และนำนวัตกรรมเข้ามาเสริมทำให้สินค้าของเราได้รับมาตรฐานและก็ทำให้สินค้าของเราไปเชื่อมกับตลาดระดับสากลและก็ตลาดโมเดิร์นเทรดนะครับก็สามารถนำสู่ในเรื่องของรายได้ที่ที่มั่นคงขึ้นให้กับกลุ่มสมาชิกนะครับจนวันนี้ทำให้เราได้เติบโตได้พัฒนาและสร้างรายได้ให้สู่ชุมชนของเราเองครับ วันนี้ทุ่งศรีได้ร่วมกันสร้างสังคมอุดมสุขให้เกิดขึ้นในหมู่บ้านของเราให้กับพี่น้องของเรา เราจึงมีความภูมิใจและเชื่อมั่นที่จะถ่ายทอดให้กับทุกคนได้มีโอกาสมาสัมผัสและมาเรียนรู้ที่หมู่บ้านของเราเพื่อร่วมกันสร้างสังคมอุดมสุขไปด้วยกันขอบคุณครับ
ธีรวัฒน์ตะวิกาผู้ใหญ่บ้านทุ่งศรีหมู่ที่สามตำบลร้องกวางจังหวัดแพร่ร่วมกับคนในชุมชนจัดการสิ่งแวดล้อมและขยะจนได้รับรางวัลชนะเลิศชุมชนปลอดขยะระดับประเทศปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ภายใต้ชื่อผู้ก่อการดีที่มุ่งสร้างความเปลี่ยนแปลงให้ชุมชนดีขึ้นโดยยึดเอาวิถีชุมชนเป็นหลักสร้างการมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ
ก็ถือว่าเราโชคดีที่เราปรับตัวได้ทันปรับตัวเรียนรู้ให้เท่าทันต่อปัญหาและก็สถานการณ์ในปัจจุบันครับ ก็ ดังนั้นคำว่าผู้ก่อการดีมันถึงเป็นรากเหง้าของ ของทุ่งศรีในการคิดในระยะเวลาที่สิบปีที่ผ่านมามันเป็นการรวมรวมจิตใจรวมจิตสำนึกร่วมของพี่น้องชาวบ้านที่จะพัฒนาหมู่บ้านครับ
บ้านทุ่งศรีเป็นชุมชนขนาดเล็กประมาณหนึ่งร้อยครัวเรือนมีประชากรกว่าสามร้อยคน แทบทุกหลังคาเรือนรู้วิธีจัดการขยะที่เกิดขึ้นตั้งแต่ต้นทาง ขยะรีไซเคิลขายได้แยกเก็บไว้หรือนำมาแปรรูปเพิ่มมูลค่า เศษผักผลไม้ใช้เลี้ยงไส้เดือนได้ผลิตภัณฑ์ชีววิถีน้ำฉี่ไส้เดือนเป็นปุ๋ยชีวภาพใช้ในครัวเรือนและพื้นที่เกษตรกรรม
คือสิ่งแวดล้อมในภาพรวมๆมันดีขึ้นดีขึ้นกระทั่งสุขภาพกับคนในชุมชนด้วยค่ะแล้วก็บ้านเรือนก็สะอาดผิดตาขึ้นนะคะทำให้เราเป็นที่ศึกษาดูงานต่างพื้นที่มาดูตลอดต่อเนื่องอะค่ะ
ศูนย์เรียนรู้ชุมชนบ้านทุ่งศรีเป็นหนึ่งในแปดจังหวัดต้นแบบที่พร้อมเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการจัดการขยะอย่างมีส่วนร่วมตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงและสร้างความยั่งยืนด้วยกิจกรรมที่สอดคล้องเหมาะสมกับท้องถิ่นของตนเอง
เราเป็นวิถีของเกษตรกรรมดังนั้นกิจกรรมที่ทำอยู่ในศูนย์ก็จะเป็นในเรื่องของวิถีของเกษตรกรรมเป็นหลักเช่นมีการผลิตปุ๋ยหมักการผลิตถ่านอัดแท่งการเพาะเลี้ยงไส้เดือนหรือแม้แต่ศูนย์ศูนย์ข้าวชุมชน ต่างๆเหล่านี้มันคือรากฐานของพี่น้องทุ่งศรีที่เราได้ร่วมกันขับเคลื่อนจนเกิดเป็นศูนย์การเรียนรู้แห่งความภาคภูมิใจของพี่น้องทุ่งศรีครับ
การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของคนในชุมชนบ้านทุ่งศรีเกิดจากผู้นำที่เข้มแข็งและสร้างการมีส่วนร่วมคิดก่อนทิ้งจัดการขยะที่เกิดขึ้นตั้งแต่ต้นทางรวมทั้งรณรงค์ส่งต่อการพัฒนาให้เด็กและเยาวชนได้รู้คุณค่าของการคัดแยกขยะผ่านกิจกรรมธนาคารความดีเพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่น่าอยู่และชุมชนมีสุขภาพแข็งแรง